สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับลิสาอีกแล้วนะคะลิสานะคะมีข้อมูลดีๆนะคะมาแชร์มาบอกกันนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะบัตรทองนะคะเพิ่ม4สิทธิ์นะคะ4สิทธิ์หมายถึงว่า4สิทธิ์ที่จะเพิ่มเติมเพื่อยกระดับแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราใช้บัตรทองเนี่ยจะมีข้อจำกัดเนี่ยมากมายเลยแต่ตอนนี้นะคะ4สิทธิ์ที่เพิ่มขึ้นมาหรือ4คุณประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยดีแล้วก็ดีงามมากๆเลยค่ะทำให้การรักษาเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะลิสาจะพาไปฟังกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ4สิทธิ์ เมื่อทุกคนรู้นะคะจะอึ้งเลยว่าเฮ้ยบัตรทองเดี๋ยวนี้ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอตามมาเลยค่ะ โดยที่ลิสาจะเริ่มต้นที่อันแรกนะคะสิทธิ์แรกนะคะก็คือ30 บาทรักษาทุกที่ค่ะถ้าเราเจ็บป่วยนะคะเราสามารถนะเข้ารับบริการนะคะได้ในหน่วยบริการนะคะ ในระบบของบัตรทองนะคะตามนโยบาย30 บาทรักษาทุกที่ได้เลยค่ะซึ่งจะมีการนำร่องเนี่ยที่ทางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลก่อนนะคะโดยการที่ก็จะมีทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะจะมีการขยายเครือข่ายบริการนะคะเพื่อรองรับการเชื่อมต่อนะคะข้อมูลของทางคลินิก หมอครอบครัวแล้วก็ผู้ป่วยนะให้มากขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมทำนะคะมีการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็จะมีระบบยืนยันตัวตนนะคะเพื่อรับบริการผ่านบัตรประชาชนนะคะซึ่งจะมีการเริ่มในวันที่1พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไปค่ะส่วนสิทธิ์ที่2นะคะก็คือเป็นการรักษาต่อเนื่องโดยไม่ต้องมีใบส่งตัวในกรณีที่ใบส่งตัวครบกำหนดในการที่เราใช้สิทธิ์บัตรทองต่อเนื่องเนี่ยผู้ป่วยหรือญาติเนี่ยเราก็ต้องเสียเวลานะกลับไปที่หน่วยบริการประจำเพื่อขอใบส่งตัวใหม่ทำให้นะคะไม่สะดวกทีนี้นะคะเขาก็จะมีการปรับระบบให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถรักษาต่อเนื่องได้ทันทีตามการวินิจฉัยนะคะของแพทย์นะคะโดยที่ไม่ต้องหาทำใบส่งตัวอีกใช้บัตรประชาชนเพียงอย่างเดียวในการตรวจสอบตัวตนของผู้ป่วยและก็จะมีการนำร่องในพื้นที่ที่ 9 ของนครราชสีมาก่อนนะคะเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกาเหมือนกันค่ะแล้วก็ในส่วนของกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลจะมีการเริ่มวันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไปนะคะก่อนที่จะขยายไปทางต่างจังหวัดนะคะส่วนสิทธิ์ที่3นะคะก็คือการรักษามะเร็งที่ไหนก็ได้ค่ะเป็นการปรับการดูแลของผู้ป่วยที่ถูกวินิจฉัยว่าคุณเป็นมะเร็งแล้วมีใบรับรองมีประวัติ ของหรือโค้ดนะคะเพื่อไปรับบริการผ่าน3ช่องทางได้ก็คือ สายอันแรกนะคะคือสายด่วนสปสช.นะคะกด1330 2แอปพลิเคชันสปสช.นะคะ3นะคะติดต่อนะคะที่หน่วยบริการโดยตรงได้เลยค่ะเฉพาะที่โรงพยาบาลที่รักษามะเร็งที่ขอโทษค่ะรักษามะเร็งที่มีความพร้อม จะได้เข้าร่วมบริการนะคะ เพื่อให้ทางประชาชนเนี่ยค่ะแบบสะดวกมากขึ้นแล้วก็จะมีการนะคะให้ปรึกษานะคะเภสัชกรทางไกลด้วยแล้วก็มีการให้ยาเคมีบำบัดที่บ้านได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลเขาจะทำเปิดขึ้นมานะคะโดยค่าใช้จ่ายนะคะสามารถส่งข้อมูลเบิกจ่ายนะมายังสปสช.นะคะซึ่งออกแบบการบริหารจัดการไว้แล้วนะคะโดยโรงพยาบาลเนี่ยจะมีความพร้อมให้บริการนะคะทั่วประเทศได้ตั้งแต่วันที่1มกราคม2564เป็นต้นไปนะคะต่อมานะคะส่วนสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นการย้ายหน่วยบริการได้สิทธิ์ ทันทีนะคะไม่ต้องรอ15วันสปสช.นะคะมีการปรับให้ประชาชนสามารถเข้าร่วมบริการหน่วยบริการใหม่นะคะทันทีหลังจากมีการเปลี่ยนหน่วยบริการประจำนะคะโดยที่ประชาชนเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เองนะคะและก็พิสูจน์สิทธิ์ของตัวเองได้เองได้ด้วยนะคะแล้วก็มีการเบิกจ่ายค่าบริการผ่านบัตรประชาชนนะคะหรือสมาร์ทการ์ดนะคะพร้อมกันทั่วประเทศก็คือเริ่มวันที่1มกราคม2564นี้เป็นต้นไปเลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของแบบประมาณว่า ต่อจากนี้เนี่ยระบบอะไรก็จะดีขึ้นนะคะรู้สึกลิสาก็ชอบระบบที่4อันที่เขาออกมานี่นะคะโดยในส่วนที่ รักษามะเร็งอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียเวลาไปไกลเพราะบางทีผู้ป่วยบางคนเขาก็ไม่ไหวก็สามารถใช้บริการนี้ได้เลยโดยที่บริการตัวนี้อย่างที่เมื่อกี้ลิสาบอกไปเริ่มวันที่1มกราคม2564ซึ่งก็เหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนนี้แล้วนะคะแล้วก็ยังไงนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าโควิดเนี่ยก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ไปไหนก็ใส่แมสด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้อีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ